This for putting the line tonight.
I will put again.
There is like, yeah.
Yeah.
EJ Kreeta อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามเรื่องราวสนุกๆนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ
Not be my bum. I know you. You see what we get today?
It's very green, the net.
Yeah. A lot. <laughs> Matang happy.
Shall we put again, or we use this for putting the line tonight?
I will put again.
There is like 5 kilo.
Yeah, something like that.
If not more.
Can you bring the barrel?
I'm a man, I cannot do two things same time. Bring barrel and film.
Yeah, see? Oh, wow. Not here. See? On camera?
Yeah.
Yeah. Ooh. Yes.
Good job.
Good job. Thank you.
ในหม้อนี้นะคะเป็นน้ำปลาต้มนะคะเคี่ยวกับ ต้มเคี่ยวกับกะปิ น้ำตาลปี๊บค่ะแล้วก็กระเทียมดองเนาะเกลือแล้วก็น้ำค่ะผสมกันนะคะ อัตราส่วนมากน้อยแล้วแต่ค่ะแล้วแต่คนชอบรสชาตินัวประมาณไหนนะคะอันนี้จะเป็นน้ำปลาต้มนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติในน้ำปลานะคะในน้ำปลาร้านะคะในการหมักปลาร้าให้อร่อยนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้ข้าวคั่วนะคะที่เราคั่วเสร็จแล้วเนาะเราผึ่งให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวพอดีอีเจมีรำข้าวนะคะอยู่หน่อยนึงไม่ถึงครึ่งโลดีไม่ถึงครึ่งโลนะคะเดี๋ยวก็จะเอามาคั่วให้มันหอมๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำข้าวคั่วกันนะคะปั่นข้าวคั่วกันค่ะ
โอ้กลิ่น เปิดประตูหน่อยดีกว่าเนาะ เปิดประตูหน่อยดีกว่าเนาะ มา ระบายกลิ่นสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง EJ Kreeta นะคะวันนี้นะคะ EJ จะมีอะไรเด็ดๆมาเสนอเพื่อนๆนะคะเป็นปลาร้านะคะที่เราทำกินในฟินแลนด์นี้นะคะปลาทุกตัว EJ จัดหามาเองหาปลาเองกับมือทำเองกับมือสดสะอาดทุกขั้นตอนเลยค่ะแล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ <laughs> ขำสามีมากค่ะเขาเช้านี้นางถามตื่นมานางถามที่รักวันนี้คุณมีแผนไปทำอะไรบ้างวันนี้บอกอ๋อวันนี้เหรอมีแผนจะหมักปลาร้าแล้วเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วบอกโอเควันนี้เขาขอไปตีกอล์ฟนะจะไม่อยู่บ้าน โอ้ยขำมากแล้วนางบอกว่าถ้าจะทำนอกบ้านนะไม่งั้นก็ให้ปิดประตูห้องนอนไว้หรือประตู คอนเน็กบ้านอีกทีหนึ่งอะเอาไว้กลิ่นจะได้ไม่ต้องเข้าไปนะคะอีเจ้ก็เลยต้องไล่เห็ดออกมาทำที่ห้องกระจกแทนนะคะเนี่ยค่ะคือสภาพห้องกระจกที่อีเจ้ส่วนมากจะเป็นห้องกิจกรรมของอีเจ้ที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นใส่วันนี้เราจะมาทำปลาร้ากันนะคะสูตรของอีเจ้อีเจ้ทำเองแล้วก็ รสชาติอร่อยค่ะอร่อยรสชาติดี เป็นปลาร้าเพราะว่าปลาร้าที่ฟินแลนด์ถ้าคุณจะไปซื้อเขาเป็นปลาร้าขวดนะคะที่ส่งมาจากเมืองไทยอ่ะคือขวดหนึ่งก็ตกประมาณ 5-6 ยูโรแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์นะคะแล้วก็สถานที่ขาย และแต่ฟินแลนด์เป็นสถานที่เป็นประเทศที่คุณสามารถหาปลาได้ง่ายมากปลามีทุกแม่น้ำปลามีทุกที่ ถ้าคุณไม่เลือกปลากินนะคะคุณมีปลากินตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดไหนแต่วันนี้นะคะปลาที่อีเจจะเอามาทำวันนี้นะคะชื่อว่าปลา Salakka นะคะเป็นปลาเหมือนปลาซิวบ้านเราแต่เป็นปลาซิวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แล้วคนฟินแลนด์ไม่กินนะปลาตัวเนี้ยคนฟินแลนด์ไม่กิน อย่างแฟนเนี่ยเป็นต้นเขาไม่กิน ปลาตัวเนี้ยคือเขาถ้าเป็นคนฟินจริงๆอ่ะเขาจะเอาปลาตัวเนี้ยไปทำเป็นเหยื่อล่อปลาใหญ่อีกทีหนึ่งเขาจะไม่เอามาทำเป็นเมนูอาหารนะคะแต่คนไทยสามารถเอา adapt มาทำเป็นเมนูอาหารได้เกือบทุกเมนูนะคะอันนี้ไม่ว่าจะทำเป็นปลาแห้งนะคะปลาอบแห้งปลา กรอบชุบแป้งทอดหรือจะเอาไปหมกก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะเราจะทำเมนูอันนี้อีเจเลือกที่จะมาทำเป็น ปลาร้าเราขาดปลาร้าไม่ได้เราจะมีปลาร้าทุกเมนูคนไทยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นไปประเทศไหนก็แล้วแต่จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคนที่เขาทานปลาร้าเขาจะขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ อีเจเป็นคนชอบทานแล้วก็ขอมาทำเองแล้วกันแล้วก็ทำน้ำปลาร้าเองด้วยนะคะอีเจอะเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวอีเจมา เสนอนะคะมาแชร์และแบ่งปันเรื่องการทำน้ำปลาร้าสูตรอีเจเนาะแต่วันนี้อีเจจะขอทำเป็นปลาร้าเองละกันอันนี้ปลาร้าเนี่ยนะอีเจได้แช่ หมักเกลือเอาไว้แล้วนะคะโอ้ ประมาณกี่วันได้เนี่ย10 วันได้มั้ง10 วันได้แล้วล่ะตั้งแต่กลับมาจากกอติส คือยุ่งๆอะค่ะไม่ได้มีเวลาคือสามารถหมักเกลือและทิ้งไว้ได้ข้างนอกได้เลยเพราะที่นี่อากาศมันไม่ร้อนอากาศอยู่ที่16 17 18แล้วแต่นะคะบางวันก็ฝนตกแล้วก็ หมักผูกแล้วก็คลุมพลาสติกให้ดีกันแมงวันนะคะเอาทิ้งไว้ด้านนอกได้เลยนะคะ5 7 วัน 10 วันหรือว่า15 วันแล้วแต่นะคะเรามีเวลาวันนี้เรามีเวลาเราก็เลย มาทำอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี1ปลานะคะปลาที่เราหมักเกลือเอาไว้เนาะ2ก็จะมีรำค่ะมีรำ นี่นะคะ3ข้าวคั่วนะคะอีเจมีทั้งแบบข้าวคั่ว ส่งเตรียมเอาอันนี้อันใหม่อันนี้ที่ทำเตรียมเอาไว้สับปะรดกระเทียมนะคะแล้วก็เกลือเนาะ แล้วก็จะมีน้ำปรุงค่ะน้ำปรุงเป็นน้ำปลาต้มนะคะใส่กระเทียมใส่กระเทียมดองใส่กะปิใส่น้ำตาลนะคะตอนนี้กำลังตั้งรอให้มันอุ่นอยู่นะคะให้มันเย็นๆหน่อย เพิ่งต้มค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำของเจเนาะว่าทำยังไงบ้าง แต่โอ้กลิ่นโอ้พระเจ้า my gosh โอ้ถังนี้รู้สึกมีปลาใหญ่ปนมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้กลิ่นน่ากลัวจังเลย เนาะ อันนี้จะมีปลาใหญ่เนาะแต่ว่าอีเจจะแยกปลานะจะ ไม่เอารวมกันเนาะใช่อันนี้แยกปลาใหญ่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวปลาใหญ่ไว้ทำทีหลัง ปลาใหญ่ในนี้นะของอีเจเป็นปลาเพิร์ชทั้งหมดนะ เป็นปลาเพิร์ช โย อันนี้นะ เป็นปลาเล็กปลาน้อยที่เจหามา เนี่ยค่ะ ตัวจะเป็นแบบนี้เลย ตัวเล็กๆสวยๆตัวเท่ากันหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มแรกนะคะเดี๋ยวอีเจ้ขอใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้า ปลาเค็มเอ้ยไม่ใช่ปลาเค็มปลาร้า <laughs> ปลาร้าอ่อนเกลือนะคะมันจะเน่าเนาะอีเจ้ก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะแค่นี้ค่ะ2กำมือเนาะ แล้วก็คลุกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ใส่ข้าวคั่วเนาะใส่ข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ รำข้าวค่ะ สับปะรดนะคะ สับปะรดนี่จะช่วยให้แบบรสชาติดีนะคะแล้วก็ ช่วยย่อยในการย่อยปลาไม่ปลาร้าเรานะคะเป็นไวขึ้นแล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วก็หัวกระเทียมดองนะคะ อันนี้ เราใส่2หัวพอ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อีเจ้หวังว่านะคะคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะที่อีเจ้ทำการทำปลาร้าสูตรของอีเจ้นะคะหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่สามารถเอาไปทำปลาร้ากินเองได้นะคะสดสะอาดแล้วก็ เรามั่นใจค่ะว่าปลาร้าที่เราทำนั้นสะอาดแน่นอนและอร่อยอีเจ้ยืนยันว่าอร่อย นะคะ หากใครชอบคลิปวิดีโอที่อีเจ้ทำนะคะในช่องของอีเจ้ อีเจ้ขอฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะติดตามเรื่องราวดีๆของอีเจ้นะคะที่อีเจ้จะสรรหามาให้นะคะแบ่งปันความสนุกความสุขนะคะ และเรื่องราวความรู้เคล็ดลับต่างๆนะคะการใช้ชีวิตในฟินแลนด์นะคะมาให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะขอบพระคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง EJ Kreeta แม่บ้านฟินแลนด์ Adventure ค่ะบ๊ายบาย